สวัสดีอาจารย์โทนครับ
สวัสดีครับจากไหนครับ
ผมเบิร์ตโพธารามครับ
เบิร์ดโพธารามโหชื่อเท่มากเลยพี่มีอะไรถามผมครับ
ฟังรายการมาถึง อี พี สามแล้วครับวันนี้ขอขออนุญาตถามความรู้อาจารย์เลย
อี พี สามครับ ได้เลย
แนวแนวทางแล้วก็ความคิดของอาจารย์ณตอนนี้คือหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระเหรียญที่น่าเก็บสักห้ารุ่น อาจารย์ช่วยแนะนำให้หน่อยครับ
หลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระเกจิที่ควรจะเก็บคือคือหลังจาก
ครับผม
สองพันห้าร้อย มาเนี่ยมาถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวของพระที่จะใหม่กับเก่า
ครับผม
นะครับถ้าน่าเก็บวันนี้ถ้าผมไปบอกปู่โต๊ะปู่ทิมเนี่ยมันก็คงจะยากแล้วเพราะว่าปู่โต๊ะปู่ทิมเนี่ยราคาวิ่งแล้วถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมว่าหลวงพ่อแพรเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพระเกจิที่ในอนาคตเนี่ยจะมา
วัดพิกุลทองมาครับ
ใช่หลวงพ่อแพรพิกุลทอง
ครับ
หลวงพ่อพรหมช่องแค
วัดพรหมครับ
อ่าเงียบหายไป อ่าหลวงปู่แหวนเคยได้ยินไหม
หลวงปู่แหวนสุจินโน
อ่าหลวงปู่แหวนเนี่ยเป็นจริงๆในอดีตเป็นพระที่ดังมากแต่จำนวนการจัดสร้างพระเนี่ย อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีการบันทึกแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนแต่เหรียญรุ่นแรกๆน่าเก็บ และผมว่าในอนาคตก็จะจะเริ่มมานะครับอีกองค์หนึ่งที่ที่ผมว่า
ครับ
ผมว่าปี ข้างหน้าเนี่ย น่าจะมาเลยนะครับก็จะเป็นพระสายอีสานเช่น
ครับ
อาจารย์ฟั่นเพราะมีพระให้เลือกให้เลือกเล่นหลายรุ่น
อาจารย์ฟั่น ครับ
อันเนี้ยน่าน่าเล่นน่าเก็บมากและอีกองค์หนึ่งนะที่แบบอยู่ในใจผมเลยนะและผมชอบมากและผมว่าพระท่านยังถูกมาก หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์น่าเก็บ
ใหม่สำหรับผมไม่เคยผมต้องขอจดหลวงพ่อทองอยู่ใช่ไหมครับ
ทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์น่าเก็บน่าเล่น
ครับ
เพราะว่าพระท่าน ยังถูกมากถูกมากๆเลยนะแล้ว
ครับ
ผมจะเล่าให้ฟังนะหลวงพ่อทองอยู่เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยคนไปหาท่านเนี่ย อ่าไปหาหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
แล้วไปขอบอกว่าหลวงปู่โต๊ะครับขอของขออะไรที่มันเหนียวเหนียวหน่อยทหารไปหาท่าน หลวงปู่โต๊ะบอกว่า หนังเหนียวคงกระพันเนี่ยฉันไม่มีหรอกถ้าอยากได้ให้ไปหาท่านอยู่ ก็คือหลวงพ่อทองอยู่เนี่ยแหละผมก็มีเก็บอยู่นะผมชอบพระท่านและพระท่านมีเอกลักษณ์ของตนด้วยอย่างเช่นพระเนื้อผงใบลานหลังเสือหน้ากากทองอย่างเงี้ยท่านมี
อ๋อครับ
คือมีพระที่มี option เล่นเยอะนะครับพระเครื่องเนี่ยถ้าเก็บถูกทางถูกที่เนี่ยถูกเวลานะผมบอกให้หนึ่งอ่าพุทธคุณเราเก็บเพื่อสะสมเพื่อเรื่องของอนุรักษ์อ่าเรื่องการศาสตร์และศิลป์เรื่องพุทธคุณแต่
ครับ
เรื่องของค่าราคาเนี่ยก็มีผลของการการสะสมครับ
ครับผม
น่าโอเคไหม
ขอบคุณมากครับอาจารย์หนูได้แนวทาง
ได้ครับคุณเบิร์ตเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณเบิร์ตครับ
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีปีใหม่อาจารย์และทีมงานด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเช่นกันครับโชคดีเฮงๆครับ
แท็ก สถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม